กานตั้งใจภาวานาอยู่แล้วดังน,นั้นต้องการอยากจะอบรมเรื่องภาวานาเป็นของสําคัญเรื่องอื่น,นที่เราเคยทํามาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ผ่านบนมาแล้วทางชินไห่พาดสวดมนต์ภาวนาแล้วก็เลยทึกผนอบรมมาแล้วคือกันโดยสถึงมากในเทศมาแล้ว แต่เรื่องภาวนานเป็นของเหตุยากเพราะเรื่องภาวนานเป็นงานด้านจิตใจมันทำาด้วยตนเองคนอื่นช่วยเหลือไม่ได้ทุกคนต้องทำด้วยตนเองทำด้วความอาจหารกล้าหารเด็ดเดียวทำได้อบายเงียบขายอันละเอียดลึกซึ้งถึงจะเป็น ม่ใช่ว่าจะนั่งภาวานาหลับตาแล้วนึกพุโทโธพุโทโธได้จะเป็นภาวนายอย่างเดียวอย่างนั้นก็หาไม่นึกพุโทโธนะถ้าหามันมีแยบคายอุบายลึกละเอียดนานๆแ้วเข้าเป็นเหตุให้ขี้เนกีเยจเบื่อหน่ายเป็นเหตุให้ลำคาญนึกพุโทโธไม่ม,มีอะไรปรากฏ นึกไปกำหนดพิรนาไปก็ไม่มีอะไรปรากฏยังวันที่สุดนั้นไม่ได้อะไรเลยเลยเบื่อเหตุนั้นยึ่งว่าต้องใช้อุบบายเงียบหายลึกละเอียดเข้าไว้เงียบหายที่นี่นัน,นึกคุดโถแล้วสติมันต้องพร้อมไปกับคำนึกนั้นทำความรู้เท่ารู้สึกไปพ,พร้อมๆกันเป็นอันเดียวกันไป รวมไปในที่เดียวตามเข้าไปถึงจิตไม่ใช่มาจะนึกคิดพุดโทโธแล้วแล้วก็แล้วไปจะจีตามเข้าไปรู้เท่ารู้ถึงนึกพุโทโธเนะี่ยทันทันกันไปกว้อง้งไปในขณะนั้นต้าหากมันถึงเวลานั้่อเข่าแ้วความพุ้งซ่าสตสงไปในทางที่อื่นก็หาย มันอยู่แต่ความสงบที่ึกพุทโธน่ะสงบอยู่กับพุทโธมีอารมณ์เดียวที่เป็นว่าที่เรียกว่าเอกเอกก,อก,ะกะตาลมหรือเอกะกะตาจิตจิตอันเดียวจิตอันเดียวนี่แหละจะเกิดความทราบซึ้งจิตจากสว่างไสวในความสงบสุขพรอกังไปในตัว ความสงบสุขอันหนึ่งนะบางทีนี่เราพอนานนึกพุทโธพุทโธดันจิตสงบเย็นไว้เฉยในอย่างหนึ่งเลยไม่มีความสว่างเกิดขึ้นแบบนี้ก็ไม่ค่อยผลไม่ค่อยดีเหมือนกันพอาสงบแล้วก็อยู่เฉยอยู่นานๆแล้วเข้าก็เบื่อเหมือนกันคือไม่ไม่มีอะไรที่จะรู้แปลกประหลาดเกิดมา มันจะมีแวววาวสว่างขึ้นมามันก็เบื่อเหมือนกันสงบเฉยสงบแล้วเกิดความสว่างพร้อมกนะันนั้นจึงค่อยดีคำว่าสว่างในนี่เนี่ยพราจิตสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวแล้วนึกพูดทโวท้เดียวจนะิตมันสงบอยู่ก่อนนั้นก็เกิดความสว่างคำว่าสว่างนี่เนี่ยมันมีความรู้สึกอัะไนหนึ่งขึ้นมาในน่ยนะ มันเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกนึกคิดอะไรจะแปลกต่างๆเจดมัปล่อยโปง่งจิตใจน้นสว่างสว่างเช่นนึกถึงพระคุณของพระองค์คำว่าพุทโธพุทโธแล้วก็จิตสงบเงี้ยเดียวนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระธรรมาทาทพุทธเจ้าผู้รู้จริงเห็งจริงชัดแจ้งแทงตลอดทั้งไงยทำคือเมื่อจิตเราสงบแล้วมันปราศยจจั กองกังวลเกี่ยวของจึงค่อยมองเห็นความดีของผค์มองเห็นความดีของพุทธเจ้าคิดเหมือนกันเลยสว่างเกิดขึ้นโอ้พุทธเจ้าที่านเป็นผู้ตัดสู้เองเห็นเองได้เห็นโทษในวตาจทั้งสารเห็นทุกในกองทุกทั้งหลายมันเห็นอย่างนี้ดอกเราทําแค่นี้ก็เห็นเพียงแค่นี้ยิ่งระพุทธเจ้าท่านผู้วิเศษสูงสุดยิ่งสมนุลทั้งหลาย ดจเห็นความสว่างแจ้งแจ่มแจ้งนั้นมากน้อยกันเท่าใดขนาดเราไปนี่ก็มีไปนี้ทั้ความที่ไปรู้นั้นมันเกิดปึ้มปีตีเกิดความสว่างแจ่มจ้าขึ้นความง่วงเหงาเหานอนหายไปความวิจัยฟานหายไปมองดูแง่ใดมองดูในความรู้ความฉลาดของคุณได้จบก็ปลอดโป่งทุกสิ่งทุกอย่าง มองดูความบสุดิหมดจดที่มีกิเลสวกพันอนู่่นตันหานของผมก็สว่างแจ่มช่างมองดูแง่ปัญญาความฉลาดเฉียแแล้ของผมมันก็สว่างเลยหมดมองดูในความกรุณาคุณเมตตาคุณของผมก็สว่างหมดมองดูแง่ใดความวิญญาภาพาเขียน ความกล้าหาญอาถารรพทุกเิตงทุงประการมันเลยสว่างพร้อมกันหมดนในขณนะอย่างนั้นหรอกท่านอภหาันต์นาจึงค่อยเดินไปเพื่อความเบิกบานกล้าหาญขยันหมั่นเพียรท้อถอยยังจะไปชนบทก็เฉยนั่นได้ชั่วครู่เล็กคราวไปแทบไปเดียวไปนอนก่อนเลย เบื่อใช่คำว่าเบื่อในนี่หมายความว่าจิตมันถอนมันมีเครื่องดึงดูดให้ผักดันให้เจริญก้าวหน้าเพื่อให้เกิดความสว่างเกิดการเหตุนี้แหละผู้ภาวนาทั้งหลายที่เสื่อมจากภาวนาเสือเ่อมด้วยเหตุนี้คือไม่รู้จักทางเจริญทางทำความทําเป็นไปเพื่อความเจริญ และไม่รู้จักมันทางที่จะเป็นไปก็สมเสือมงม่รู้จักในการที่จิตตั้งอยู่คงที่ไม่รู้จักทางดำทำไปมืมดๆดำๆแล้วแต่นี้เกิดจะเป็นเป็นอะไรก็เลยยึดถือซะสําคัญหมายมันนี่สิ่งนั้นเราเป็นของจริงของจักจึงเราต้องอาศัยเงียบหาย ปัญญาลึกซึ้งละเอียดจึงค่อยเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าของกลางของงานแต่หากดีอยู่เบื้องต้นทําความสงบได้ก็น,น่าบอกเป็นประโยชน์โอ้โหไม่ใช่ของน้อยอันนี้ก็ประโยชน์มากมายเหมือนกันค่อยทำความสงบได้เองน่าบอกเป็นคารดีคือนึกอะเรื่องพุทโธนี่ยที่เราเคยหัก าพุโทโธเป็นปริกรรมไม่พุโทโธรลงที่หัวใจอยู่ที่หัวใจความรู้ที่ว่ารู้ว่าเราสงบรู้ว่าเราไม่ฟุ้งซ่านรู้ว่าจิตใจของเราเยือกเย็นรู้ว่าจิตใจเราอยู่ในอารมณ์มันเดียวนี่ก็เป็นความรู้ขั้นหนึ่ง ทีนี้เมื่อจิตมันอันเดียวแล้วค่ะนี่เรามองดูสิ่งเดียวจิตมันมีอารมณ์มันเดียวถ้าหาก็มันวอกแวกวอกแงกแลววนไปทางใดทั้าไปเห็นเดียอันเดียวมันดูง่ายดูอันเดียวมันดูง่ายถ้าจิตไม่อยู่อันเดียวแล้วมันเห็นเห็นเรื่องจิตของเรามันจะคิดดีคิดชั่วคิดดีคิดไา่คิดหยาคิดละเอียด คิดตรงนอกตรงไหนเห็นได้ชัดได้ตนเองเลยถ้าจิตอยนอารมณ์เดียวเหตนั้นจังมีหอทางที่จะชําระต่างๆจิตใจได้ถ้ามันคิดหลายเรื่องหลายอย่างวนบีวนบายจิตไนะม่สงบอยู่ในาอารมณ์เดียวก็เลยไม่ค่คยรู้เรื่องจิต มันผสมภาษาอะไรยังไงไม่ทราบอะไรตอนั้นตอนั้นไม่รู้เรื่องแล้วทำไมเต่าจะแก้ตรงไหนปวดตรงไหนก็นยุงย่งกันไปหมดเรื่องยุ่งเรื่อง่นก็ไม่หมดไม่มีความแข็งแรงไม่มีความรู้เลยเหมือนกระของมากๆอย่างเช่นประโยชน์ในกระในกระจ่าที่เรียกกระกาในกระบุของเราผสมภาษาเลยนะเช่นว่าสมมติว่ามีพักสดพักแห้งมี หอยมีหน่นอไม้ลูกไม้ผลไม้ผสมผสานอยู่ในทั้งหมดในกระบุงนะยังไม่ทราบว่าจะไปเอาอะไรหยิบอะไรถูกเพราะสมผสานกนในหมดไม่ทราบอะไรดีอะไรชั่วยังครั้งน,นี้ไม่ทราบว่าอะไรเป็นของหยาบของละเอียดไม่ทราบจะหยิบอเอาอะไรถ้าหาเป็นของอันเดียว อยู่ในกระบุงของเราอยู่ในตะการเราสมมติว่ามีมะม่วงสักลูกหนึ่งแล้วจับมันนั่นขึ้นมาจับมะม่วงลูกนั้นได้แล้วค่ะนอกจากมะม่วงมันมีอะไรอยู่ในกระตะกระตะเล็กกระบุงนอกพอรู้คือมันนอกจากมะม่วงลูกนั้นแล้วกับนอกจากนั้นก็เรียกว่าของหลายอย่างเฉลี่ยไม่รู้จักอะไรตัวไหนมัเป็นสมมติ พ้าว่าจาับลูกเดียวได้แล้นอกจากลูกของอม่วงแล้วของม่วงลูกลนั่นเลยเรารู้จักว่าเป็นของสองอย่างกันอย่างไปจิตแจงเราไม่อย่างนั้นเมื่กี้ถ้าเราจับจิตของเราคือมันอยู่ในอารมณ์มันเดียวได้แล้วจิตมันไปจับอยู่ในอารมณ์มันเดียวคือนึกพุทโธจิตมันยึดเอาพุทโธไว้มั่นอยู่แล้วสงบนิ่งอยู่กับพุทโธเอาจะคิดออกไปนอกถึงการถึงงานมันก็อกจากพุทโธเราะผรูร้ อ๋ออันนี้มันออกถ้คิดไปถึงบ้านถึงช่องคิดไปเข้าป่าเอาลกคิดถึงหมู่ถึงพวนคิดถึงการทํางงานคิดถึงที่ใดใดทั้งหมดมันก็รู้ได้อันนี้มันไม่ใช่อันเดียวมันออกจากอันเดียวแล้วมันเป็นสองเป็นสามไปแล้วแล้วก็ตั้งใจชำระนะอันนั้นไม่ใช่ไม่ถูกทางที่ดีที่ถูกคืออันนี้คิดอยู่อารมณ์เดียวนี้แล้วก็ชชำระได้นี่ใช่ว่า แล้จะไปตามชำระนู่นที่มันออกไปไ,ไปตามชำระนู่นใช่ไหมคิดไปเรื่องการเรื่องงานในบ้านในเรือนแล้วคิดไปเรื่องหมู่เพื่อนอยกใกล้อยู่ไกลกต่ตามแล้วจะตามไปกำจัดไปชำระไม่ทันนั่นหรอกแต่ตามชำระนั่นไม่ทันเรียกว่าตัว,วนั้นเป็นตัวมายาจิตนั้นเรียกจิตวิญญาณนั้นเรียกว่ามายา มันหลอกลวงจะไปตามรูมันลูกไมไม่ได้ตามรูคือไปตามรูที่มันไปแล้วนะไม่ใช่ตามรูเท่ารูถันเปตามรูที่หลังถ้าเจ้าก็มาเสียบมันกับควายหรือชัดปากนะจ๊ะที่มันวิ่งหนีไปแลตามเห็นอยู่แต่ไม่ทนนะันตรวมเลยมันเห็นเราก็วิ่งเลยแล้วก็ตามเห็นอยู่แต่ไม่ทนันตรวม ธงกีตี่มันวิ่งไปโน่นไปนี่ก็เหมือนกันตามเห็นอยู่แต่ว่าไม่ตามตัวไม่ทันนี่คันธามันออกไปแล้วองเลยไปตามไล่กันไม่ได้ไปตามจับไม่ทันพเพราเราจะไปตามแก่ตามกดตามละ,ละตามถอนมันไม่ได้อยู่ในเรื่องนั้นแลวเรื่องการงานเช่นว่างานในบ้านของเรามีอยู่เราจะต้องทำนั่นอีกเป็นธนุีไปคิดถึงงานในบ้าน ลราเออไม่ใช่เรื่องนั้นเราเพราะนาแล้วไม่เอางานนั้นมันที่ไปที้อื่นแล้วสันเราไปหางานอื่นอีก่แล้วเราไปหาคนอื่นอีก่แล้วไปหาเรื่องอื่นอีกแล้วเราวิ่งไปน่นเราไปตามมันมันวิ่งไปที่อื่นอีกแล้วไม่มีวันถัดเรียกว่าตามรูตามรูตามห็นแต่ไม่ใช่รู้เท่ารูถันท่านั้นเรียกว่าตามรูตามเห็นไม่เฉยไม่ใช่รู้เท่ารู้ถัน ถ้ารู้เท่ารู้ทันนั่นคือจิตที่มาสงบอยู่ในอารมณ์เดียวมีก็ติประคองอยู่คือเราพัดระวังรักษาอยู่แม้มันแวบออกไปจากนั้นขณะที่มันแวบออกไปจากหนึ่งเมื่อไรอารมณ์หนึ่งเมื่อไรแล้วก็รู้ว่ามันแวบมันไม่แทงไปถึงเรื่องอื่นเรื่องใดเพียงแค่ว่ามันตินตัวมันไหวตัวเรารู้เท่าทัน อันนี้เรียกว่ารู้เท่ารู้ทันวิธีที่จะรักษาจิตต้องรักษาตรงนี้รักษาได้ทางจิตต้องทันตรงนี้จะไปทันอย่างนั้นไม่ได้หรอกสักแค่คำพูดว่าทันแต่แท้จริงไม่ทันในด้านปฏิบัติจริงจริงจังมันทันตรงนี้ทีเดียวตรงที่จิตเป็นหนึ่งก่อนทุ่จิตจะเป็นหนึ่งมันวีกมาพอแรงแล้วจนเน็ตจนเหนื่ย แล้วตามหามันค้นคว้าหามันอย่างีิวานี่แหละจึงกระทั่งมันเน็ดเหนื่อยมันหมดกำลังมันไม่เข่คมาอยู่ในอารมณ์มันหนึ่งแล้วอย่ในอารมณ์มันหนึ่งอันนี้เรียกว่าตามรู้เท่ารู้ทันจึงจะมีหนทางชำระตาแสงจิตใจได้แล้วชำระในตัวพรรู้เท่ารู้ทันก็เรียกว่าชำระในตัวแลวถ้าไปตามรู้นั้นมันมีการชำระเพียงเ่ว่ารู้ที่เคย ฉลาดได้ยังไงสมมติเราไปคิดไปปรุงไปแต่งไปประกอบกิจการงานในๆประมาณไม่ป,ปรุงก็แต่งจนนี่จะเหนื่อยนะโอ้ไม่ถูกกทางนี่ควรจะดูมันต้องมีการแฉลาดานมันเป็นปรุงไปแต่งพอส่วนจิตที่มันเป็นหนึ่งนั่นถ้ามันอยู่ในอารมณ์นหนึ่งข้าไหวตัววุบขน่นนะมันก็รู้เลยรูอันนึ่อ๋อนี่มันไหวตัวมันจะออก รู้เท่ารู้ท,ทันทันทีมันไม่ก็ไมถึงกับที่ไปปรุงไปแต่งที่ไปยึดไปถืออะไรทนะั้งดเนย่ยเป็นเรื่องชำระอในตัวนี่เรียกว่าการหัดภาวนาต้องใช้อ,อุบายเงียบขายลึกละเอยียดอย่าใช้ความกล้าหารยอมสละทุกด้านทุกทางเ,เวลานเราจะยอมสละมัดไม่ออกเรนะ ถึงจะเขา้าถึงจิตที่เป็นอารมณ์อันเนีเยบเอกกัตาหรเอกกตาจิตได้ถ้าคําถูกแล้ของ,ง่ายนะไม่ใช่ขอยงยากแล้วพอเราพอทอดรับเบท่านนี้แหละจะตามรู้อันนี้มันอาใยกันจิตนันทำไมยังเป็นอย่างนี้คือความสนใจอยากรู้ อย่าเขียนในเรื่องนั้นอย่าเข้าใจในเรื่องจิตที่เป็นอยู่อย่างนั้นมันก็หมดภาระอื่นอื่นก็ไม่เอาเรื่องเอาก,การมันก็อยู่ในอารมณ์เดียวไม่อยู่ได้ถ้าทําจัต่ว่าทําแล้วไม่รู้จักจุดหมายปลายทางเมื่อมีไม่ตั้งปฏิฐานไว้ในจุดนัน้นแต่จัต่ว่าถามก็ไม่มีวันที่จะสงบไปได้ถ้าสงบก็ไม่รู้จักจิตที่จุวิจิตที่จะเลริญหรือิจิตที่มันเสื่อม ไม่รู้จักไม่ได้เป็นไปแล้วก็เสื่อมไม่รู้ตัวเจริญไปแล้วไม่รู้ตัวแล้วเจริญไปแล้วรักษาไปไม่ได้ถ้ารู้จักอ๋อทางนี้เป็นไปเพื่อความเสื่อมทางนี้เป็นไปเพื่อความเจริญทางนี้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่มันก็มีวิธีรักษาจิตได้เป็นไปเพื่อความเสื่อมคือไงคือว่าปล่อยตามนิฐานขับเป็นไปเพื่อความเจริญยังไนคือรู้เรื่อง เมื่อเข้าถึงตรงนั้นเมื่อจิตเป็นอารมณ์หนึ่งแล้วมีสติระวังรักษาอย่าให้มันแวบออกไปจากนั้นเพราะมันแวกไปอันนี้มันเป็นไปเความเสือ่อมเงี่ยมเป็นไปเพือความเสือ่อมแ่ไหเขาออกจากนี่นะมันออกจากอารมณ์หนึ่งนะชํำลากแต่ทันทีทัในใดมันก็ไปไม่ไม่ได้มันต้องไออกจากวงนะั้นมันอยู่ในอารมณ์นั้นนี่เป็นไปเพืความเฉลิมฮัดได้ยี่ทำนานทำอิน,นาะและลอดการเวลาไนดะ้ จิตบังคับได้ทุกเมื่อทุกขณะทุกกิริยาบลมันจเป็นไปเพื่อความเจริญถ้าจิตใจไปเพื่อความเจริญแล้วคันนี้จะให้ตั้งอยู่ได้ประการใดแล้วก็รู้เท่าถ้าอยู่เงียบก่าตั้งอยู่ได้ถ้าปล่อยมันก็เป็นไปเพื่อความเสื่อมถ้าไม่ตามรู้ทรมเข้าใจไปตามเห็นเรื่องมันเป็นไปเพื่อความเสื่อม้ะกัดมันไม่ได้รักษามันไม่อยู่มันก็เป็นไปเพื่อความเสื่อมถ้าก็จากทางมันเสื่อม ใช้เงินรู้ใจทั้งเสี่องมันก็ตั้งอยู่ได้นั่มันเป็นไปส่วนกระเริญนีอยังว่าทำเพราะวานาอย่าไปคัดเ,เ,เจ้ว่าทำถ้ามีเงียบคลายวายภายในที่จะเป็นไปส่วนกระเริญวันนี้ว่าถึงเรื่องวิธีภาวนาโดยเฉพาะเอาเนื้อความยออ่อเพียงแค่นี้แหละไม่ต้องเอามากรก็เอาละการหัดภาวานา เรียกว่ากรรมฐานอย่าไ,ไปเข้าใจอะไรกันมากมายให้เข้าใจเพียงว่าเราหัดทำความสงบปกลมใจของเราเป็นสมาธิที่เงียแน่วแน่เดียวนี่เป็นคงามต้องการควคมประสงค์ในการภาวนากรรมฐานใจยังไม่เคยพักผ่อนคือยังไม่เคยรวมเป็นสมาธินิ่งแน่วอยู่ในลมเดียว มันมีจะฟุ้งซ่านส่งใจอยู่ตลอดกาลเวลาแม้จะนอนหลับมันก็ยังมีการส่งไปอยู่คนเดียวใจมันไม่หลับมันยังส่งไปอยู่คิดไปอยู่แล้วมันเกิดกลายเป็นก้องฝันไปเห็นนั้นในการผัดโทนาสมายตอนนั้นการพัดใจให้ใจพักผ่อนให้สงบ การพักของกายคือการนอนการพักของใจคือการทำความสงบใจมันจัดได้ยากทั้งทั้งที่เหนื่อยอยู่แหละแต่มันก็ไม่ยอมเหนื่อยใจคิดนึกก็นเหนื่อยก็เรียดแต่มันก็ไม่ยอมพักเพราะเราไม่ได้อัดมันพักแล้วมันเคยหัดมันพัก,นพกในการ มีตัวเห็นนั้นเราจะต้องหัดให้มันไปอยู่ในจุดเดียวเอาพูดถึงเรื่องใจไปก่อนใจคือของก,กลางของที่ไม่มีอะไรเลยใจการที่จะคิดดีคิดชั่วไม่ใช่เรื่องใจคิดอยากคิดละเอียดไม่ใช่ใจตรงนั้นตรงนี้คิดจิตอาการต้องใจเรียกว่าจิต นีตั้งหลักสูตรมาใหม่เพื่อให้เข้าใจใข้หมายอธิบายเข้าใจใจเป็นของกลางของร่างกางมันมีอะไรเหรอเรื่อว่าใจในขณะใดที่ใจแล้วเฉยนั้นเข้าถึงใจอย่างว่าที่สุดเรมามาัดอย่างนี้ก็ได้กับการใจลองเข้าใจแล้ว,ลวกนน็ทักในขณะดเท่าเดียวขนาดเดียวนนะแล้วเราจะมีคิดนึกตรงหนา้าหลัง แม้ต่โกรธเกลียดใครก็มงน,นี้รักชอบใครก็มันี้นิ่งเฉยในขณะนั้นมีอะไรบ้างคือมีความรู้สึกว่าเฉยน่าจะัวใจน,นี่เวลาหายใจระบายลมหายใจมันก็หนงออกไปเขาจึงสมมติว่าลมหายใจคือมันใจมันวิ่งออกไปตามนั่นเองขลเรอยกสมมติว่าลมหายใจ นั้นนะ้ใจตัวนั้นลลหละเราจะหัดมาเข่าเป็นอย่างนั้นถ้าตัวเองลองดูกัรู้่อนในเวลาที่กั้นลอหมาใจมันสบายไหมไม่มีอะไรมันจะสบายคร้องโกรธต้องเกลียดในเวลาที่มันทาให้แล้วเดือดร้อนตุ้มใจในขณานั้นหายหมดแถมอยู่ในช่วงช่วงหนึ่งขนาด,ดนหญ่ทำยังไงนะนี่เราจะทํัจน้มันอยู่ต้องมีวิธีฝึกอบรม การอธิบายและใจเรื่องของมีตัวเหมือนันลมที่ท่านเรียกว่าอารมณ์ของใจนั่นะก็ไม่ผิดกับลมธรรมดาลมธรรมดาลมมันต้องถูกสัมพัสจริงๆดลยที่หนึ่งพระปราฏเป็นใบไม้หรือของมันอ่อนเช่นสวงเหานี้ก็ตามถึงลมมันต้องมากระทบแล้วยังรู้จักว่ามีลม ใจก็ให้มันไม่มีตนมีตัวก็ให้มันกระทบอย่างเดียวลมกระทบวัตถุสิิงของมันแต่ว่าใจเป็นของมันมีตัวมันจะต้องให้กระทบกับสิ่งที่มีตัวแล้วของมันมีตัวก็ตามเช่นสิ่งที่มีตนมีตัวมีรูปเช่นเราเราไปให้กระทบที่ปลายจมูกคือลมหายใจขอถ้ามีความรู้สึกตรงนั้นอ่ะมันพลมหายใจออกหรืวพี่จะนั่งก็ให้นึกพุทโธมันมีตนมีตัว มันอยู่ตรงไหนก็ช่างไม่เอาเทีดีไมนอยู่ย่างกระตากขุดโผโผล่ในึกอยู่พุดทโผทล่กระทบตัว่แห่งเดียวสถิติไปควบคุมให้อยู่แน่วในอารมณ์เดียวให้จิตอยู่แน่วในอารมณ์เย่จริงๆอิงดัดมีวิธีหัดอบลมพุ้ฝนใจให้มันพักผ่อนเมื่อเราหัดตัวอย่างนี้สติควบคุมมั่นคงแน่วแน่อยู่ มันจะรวมรวบเข้าไปโดยที่เราไปตั้งใจตรงนั้นเราหัดเราหัดไม่ได้เราทําไม่ได้เราทําได้เพียงแค่นี้คือจะดีคุมไม่ัรรู้สกเที่อย่งเดียวที่ปลายจะม,มกกรตับตัองแต่ปลายคนตึบปลายจสม,มกากระตีบพุณโหก็ะตับเราหัดได้เพียงแค่นี้คบลงได้เปลี่ยนี้นเ,เมื่อมีพลังเพียงพอแล้วมันจะหายวูบลงไปที่เรียกว่าจิตเข้าระวังแล้จิตรวม แต่นอีกรูร้สึกหนึ่งของมันจดต่างหากตรงนั้นแหละเราจะเข้าถึงใจเมื่อเข้าถึงตรงนั้นแล้วจะเป็นครูหนึ่งขนาดเดียวก็กตามเถดโอ้โหอย่างตรงนั้นอ่ะมันจะชอบผมใช่ใจยังไงผมดีเลยที่หลังจะทำเองชอบใจแล้วทำเองไม่มีไม่ต้องขี้เกียจไม่มีใครบังคับถึงยังไงไงตรงนั้นเลยจะยืนดินแน่นอนไม่ลืมหรอกชอบใจ เราจะได้ความสุขจากการอบรมภาวานายอย่างแท้จทุขอันนั้นหาไหนเปลี่ยบไม่ได้ทุขด้วยวัตถุหรืออาวิธที่เราอาจใส่ใเพียเดียวอันนี้เป็นสองมราหมณาารยมันคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการหัดอย่างนี้จะเสียการทำงานเปล่าไม่ไเลยการงานยิ่งดีขึ้น ขณะที่เราพึ่งฝนเราไม่ใช่เราทํางานนี่อย่างเราอยู่นี่เนอะเป็นทงานอะไรงานก็เป็นงานการก็เป็น,าน,านการคิหดหัวเรื่องอะไรเพราะเราเองมมาเงี่ครัเขาอัน้จิตเดียวพักเดียวเท่านั้นพนะึ่ะใจเดียวสามารถจะมีความสุขนั้นนะคล้ายๆนะกับว่าตั้งเป็นปีๆยกความรู้นั้นคล้ายๆกับเป็นของยืดยาวเขียนแทบจะไม่หมด อ,อะไรเาข้านจิตหนของเดีวที่ถุดพักอย่าการอบรมพุ้นผลขณานจิตเดียวเท่าน,นั้นไม่ได้เสียาการทำงานอะไรเพราะฉะนั้นการกบกอบรมภาวนาจงให้เข้าใจว่าเพียงเพื่อพักอ่อนใจไม่ใช่อะไรทั้งหมดจะเกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดปาทิหาของโน้นนี้อย่าไปคิคดมันเลยเพราะเวลาไม่ใช่ของต้องการหรอก ถ้านี่ไม่มีแล้วนั่นก็ไม่เกิดเหมือนกันถ้านีม่มีแล้วนั่นจะเกิดมันก็เกิดมันเกิดก็เป็นเรื่องของเรื่องคนเราไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้นหมดทุกคนบางคนก็มีคนรู้แปลกแปลก่างคนก็ไม่มีแต่การภาวานาอบรมปฏิบัติคือความหมายมต้องการอันเดียวนีงเพราะฉงนั้นเราพาทำเอาเลยลงไปจิตบันเลยจิตใจแน่วแน่ลงไปครอบจุบันเลยเทศเราภาวนา อะไรก็มีเรื่องอะไรเข็มบพิจารณาอะไรเขาพิจารณาไม่มีเรื่องอพิจารณาอันนั้นเป็นเพราะเราเซ่อซึมไม่รู้จักที่พิจารณาแท้ที่จริงมีอยู่ของเราไม่อยู่วัดเรื่องทั้งหลายนี้ถ้าหากเอาปัญญาไปสอดสอนงไปพิจารณาคอยจะเจอตัวของมากมีป็นไาที่ัหน เหตุนั้นจริงว่าเราไปมาตั้งใจปฏิบัติฝึกหัดแล้วทุกผู้ทุกคนจงน้อมเอาสิ่งอันนี้ยจงน้อมใจเข้าไปพิจารณาสิ่งทั้งหลายนี้แหะนอกจากเราพิจารณาแล้วนอกจากเราจะพิจารณาแล้ว ไม่มีสิ่งอื่นงใดที่เราจะทําเรียกว่ามาทำกลมเพียนโาวนานนถึอใ้พิจาาเท่านี้สักพอให้เห็นชัดเจนเลยนะเรียกว่าเราว่าวอนาพิจารณาเท่านี้แหละเห็นนั่นเองอ่ะให้ตั้งใจสาหาวิริยะประกอบวิภาชเพียรททำโดยความไม่ประมาทเห็นอำนาจอันนี้สง ของการพิจารณาดังอธิบายมาอย่างนี้